ในเบ็นเท็นอ่ะมันจะมีเรื่องอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลอยู่เยอะเลย ซึ่งวันเนี้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน คุณจำเจ้าหน้าที่ที่เป็นสมาชิกของหน่วยช่างประปาได้ไหมที่มีปู่แม็กเป็นสังกัดอยู่อ่ะเออมันจะมีช่างประปาอยู่คนหนึ่งที่เป็นเผ่าพันธุ์ของลิฟโจอ่ะผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเออแต่มันจะเป็นเผ่าพันธุ์ของลิฟโจอ่ะซึ่งไอเนี่ยมันสามารถที่จะนั่งทำงานแล้วก็นั่งพิมพ์งานที่ศูนย์ของช่างประปาได้แบบที่มึงไม่ขาดอากาศหายใจเลยทั้งทั้งที่ตอนที่เบนแม่งแปลงร่างเป็นริปจอแล้วไม่ได้อยู่ในน้ำไม่จะรู้ <gasps> คนน้ำเลยไม่ไหวแล้วไอ้ที่นี่มึงอยู่ได้สบายเลย what the fuck what the fuck อย่างที่สองเลยก็คืออ่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยสงสัยหรือว่าไม่ค่อยเอะใจในจุดนี้ หรืออาจจะมองผ่านเลยก็ได้ แต่ส่วนตัวกูคือกูรู้สึกสงสัยแล้วก็เอะใจไปอย่างมากรวมถึงในเนื้อเรื่องก็แม่งก็ไม่มีการเปิดเผยอย่างละเอียดเลยก็คืออาบิโดมันได้ออมิทริกซ์รุ่นสมบูรณ์แบบมาได้ยังไง เพราะอย่าลืมว่าออมิทริกซ์เนี่ย เอ็กซ์ มันมันใช้เวลาสร้าง หก ปี เพื่อที่จะมอบให้กับเบน และออบิโดแม่งก็ หรือว่ามันก๊อปปี้มาวะ เออเพราะไอ้นี่มันแม่งเป็นคนที่อัจฉริยะเหนืออัจฉริยะมันอาจจะก๊อปปี้มาก็ได้บางทีอาจจะเอาฐานข้อมูลเดิมที่เอสมัมีไว้แล้วก็มาทำเป็นของตัวเองเหมือนกับตอนที่มันสร้าง Ultimatrix ขึ้นมาก็อาจจะเป็นไปได้นะเออเออเพราะไอ้นี่มันเป็นเจ้าแบบเขาเรียกยังไงว่าเออจอมเลียนแบบอ่ะเออ What the fuck อย่างที่ สาม เลยก็คือจะมีอยู่ช่วง saga หนึ่งจะเป็น saga Multiverse Saga ซึ่งไอ saga นั้นอ่ะจะมีอีออนเป็นตัวละครนำหลัก แล้วคุณจำได้ไหมว่าอีออนนะตอนที่โผล่มาในของเบ็นเท็น Ultimate Alien ตอนนั้นนะที่โผล่มาตอนนั้นโอ้โหตอนนั้นเป็นเป็นมันคือเบนเลยมันคือเบนแบบในอีกจักรวาลนึงอะแต่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ชั่วร้ายเว้ยซึ่งไออีออนที่โผล่มาเนี่ยมันจะเป็นเบนมันก็คือเบนนั่นแหละตาตามหลักการแล้วอะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้นี่ดูมันไม่ค่อยจะดูเป็นเบนสักเท่าไหร่เลยมันดูแบบเหมือนเป็นตาเก๋คนหนึ่งอะที่เออสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถข้ามมิติได้แล้วก็เอ่อทำแบบ lightsaber เทียมได้อะมันดูแบบคุณดูหน้าตาดิผมว่าดูมันดูไม่ได้คล้ายกับเบนเลยนะมันดูแบบเหมือนเป็นเหมือนเป็นตาเก๋มากกว่าเออมันไม่มีอะไรตรงไหนคล้ายเบนเลยสักนิดเลยเว้ยแต่ฟังอย่างที่สี่เลยก็คือวายร้ายที่ต้องอยู่คู่กับซีรีส์เบ็นเท็นเลยก็คือวิลแก๊กซ์วิลเก็กซ์เนี่ยมันเป็นตัวร้ายที่อยู่คู่กับเบ็นเท็นมาตั้งแต่ภาคคลาสสิกจนถึงภาคออมนิเวอร์สนะเออที่ผม what the fuck เลยที่นี่ก็คือไอวิลเก็กซ์นี่มึงก็จะล่อเอาแต่ออมิทริกซ์ของเบนให้ได้นะทั้งทั้งที่มึงสามารถข้ามท่องเวลาไปข้าม multiverse กับอีออนได้ตั้งหลายครั้ง มันมีออมิทริกซ์หลายคนให้มึงจ้วงให้มึงล่อมากเลยนะเอออย่างเช่นออมิทริกซ์ของแมดเบนออมิทริกซ์ของเบนเนกะออมิทริกซ์ของอ่าซอมบี้เบนเนี่ยพวกเนี้ยเออเนี่ยพวกเนี้ยมันมีเยอะเว้ยทำไมมึงไม่มึงก็แค่จุบมาสักคนนึงมึงก็แค่เออเขาเรียกไงว่าเอาเอามาสักคนหนึ่งอะโดมาสักคนหนึ่งมันมันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มึงก็จะเอาแต่ของเบนแน่หรือทำไมว่าของเบนมัน limited อย่างนี้เหรออ๋อแบบเออของเบนแบบมีเอเลี่ยนเยอะกว่า แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่เยอะกว่าคนอื่นเหรอโอ้ What the fuck อย่างที่ ห้า เลยหรือว่า หก วะไอ้เชี่ยนี่กูพูดจนกูลืมเลยนะเสน่ห์ของซีรีส์เบ็นเท็นที่มีเลยก็คือการมีเอเลี่ยนใหม่ๆเข้ามาในแต่ละช่วงในแต่ละช่วงของของเบ็นเท็นซึ่งเอ่อเอเลี่ยนใหม่ๆที่โผล่เข้ามาในตอนภาคเอ่อ Alien Force หรือว่าภาค Ultimate Alien เนี่ยตอนนั้นมันจะเป็นโอ้โหเราจะตื่นเต้นอะไรมากเลยตอนนั้นแบบโอ้โรสตาร์นี่มีพลังแบบดึงดูดแม่เหล็กหรือว่าคล็อกเวิร์กที่มีสามารถในการย้อนเวลาได้ปรับเปลี่ยนเส้นเวลาอะไรเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนี่โผล่มานี่โอ้โหมันแบบมันเป็นเอเลี่ยนที่แบบทรงพลังอะแล้วพอคุณดูการเพิ่มการเพิ่มเอเลี่ยนใหม่ๆเข้ามาในภาค Omniverse นี่โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ละตัวนี่ที่มึงเพิ่มมานี่แม่งไม่ได้มีประโยชน์ส้นตีนเลยนะเว้ยมันแบบไม่ได้ไม่ได้มีไม่ได้มีประโยชน์หรือว่ามึงมึงได้ประโยชน์ไม่พอนะมึงยังทำหาเลยไม่ได้แล้วกูก็สงสัยว่า what the fuck มึงจะเพิ่มเอเลี่ยนพวกนี้มาทำไมมึงเพิ่มเอเลี่ยนพวกนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเกะกะแล้วก็เพิ่มความจำของหน่วยออมิทริกซ์ขึ้นมาแบบไม่จำเป็นนะเออที่ที่เห็นว่าเอเลี่ยนที่เพิ่มเข้ามาแล้วมีประโยชน์จริงๆนะอย่างเช่นพวกอ่าอะตอมิกส์นี่เอออ่าอะไรนะที่มันเป็นกูจำชื่อไม่ได้เลยเอออีเนี่ยไอเนี่ยเออโอเคพวกเนี้ยมันมันคือสุดยอดเอเลี่ยนที่เพิ่มเข้ามาได้ดีนะต่างจากไอ้พวกนั้นที่ผมพูดไปอ่ะเออมันเพิ่มมาทำไมวะ what the fuck กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเออมันจะเพิ่มทำไมเพิ่มมาให้เปลืองหน่วยความจำของ Omnitrix นี่เหรอจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป what the fuck moment ของเบ็นเท็นที่อ่าหลายคนเนี่ยจะสังเกตเลยแหละหรือว่าหลายคนจะไม่สังเกตก็มันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนในการรับชมซีรีส์เบ็นเท็นก็ถือว่าคลิปนี้เรามาพูดกันขำๆนะไม่ได้มีเจตนาโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเลยโอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กูด้วยนะโอเคเจอกันคลิปหน้า bye.